นะคะก็คือลูกั้ง
นี่ เรามาเจอรูกั้งนะครับนี่ครับ เนี่ยครับ
กด subscribe ให้น้องตุลย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เราจะมาหาหอยกัน
วันนี้นะ อี พี นี้นะตุนนะ อ่า อี พี ที่แล้วเรา เราไม่รู้เทคนิคการหาหอยกันนะ วันนี้เราตั้งใจเลย อี พี นี้เราจะทำให้ได้เลยเราจะต้องหาหอยกันให้ได้ เรารู้เทคนิคพิเศษแล้ว หอยกันมันจะมีอยู่
สองลูก
รูสองรูนะครับมันจะพ่นน้ำออกมาเราต้องสังเกตให้ดีนะครับพอดีวันนี้นะครับอ่าตะวันจะตกแล้วซันเซ็ตแล้ว เราจะมีเวลาประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงนะ
ไม่พอ
เราต้องหาให้ได้นะเทคนิคนะเดี๋ยวเราจะบอกไปเรื่อยๆนะโอเคพร้อมยัง
ไปค่ะ
พร้อมแล้ว let's go โอเคนะเดี๋ยวเราจะไปทางนี้นะ
เจอ
อ่าเพราะว่าน้ำมันยังลงไม่
หมด
ยังไม่หมดทีอ่าเราจะไปดูเราจะค่อยๆค่อยเล็งๆดูนะยังไงวันนี้เราต้องหาให้ได้นะ
ได้
โอเค
เพราะไม่มีคน
ไปลุย
จิ้ว นะคะก็คือลูกั้ง
นี่ เรามาเจอรูกั้งนะครับนี่ครับ เนี่ยครับ อ่า คือเขาจะเอาไอ้ปลานะตุนนะมาวางอยู่หน้ารูแล้วก็กั้งมันจะออกมา โอเค
เสียดายไม่มีป่า
โอเค อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปหาหอยกันกันต่อ
จ้ะ
เซียว
ซิว
นี่รูกั้งนะครับนี่ครับเห็นกล้ามมันอยู่เลยนะครับ
อันนี้ไม่มีเลยหัวสกรีน
นี่ครับมันเอาหินมาคุม ดงลองหาดูดิต้อง ขุดเหรอ จับไปเลย นี่เลย ไม่ใช่เอาไม่ใช่ อืมความจริงจับอย่างนี้ก็คือมันจะเป็นหอยนั่นเลย เออ ว้าว
ได้ไหม
นี่เราก็ไม่แน่ใจนะครับว่าใช่หรือเปล่า หาก่อน ไม่ใช่นะครับ <laughs> นึกว่าใช่แล้ว โอ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ครับอะไรเจอบ้างไหมตุน ฮะ
สองตัว
ฮะ
ได้มาสองตัว
อะไรอ่ะ หาหอยหาหอย หากันไปเรื่อย
ว้าวใหญ่กว่าปูอีกเยอะหนูกำลังดัก ไหน
ครับผมอันนี้น่าจะชัวร์นะครับนี่ครับมันมีรูอยู่สองรู
อันไหน
ใช่ไหมนี่นี่รูนี่
ไม่เห็น อ๋อ
อ่า ลองลอง ขุดดูสิ
อย่างนี้เหรอ
อ่า มีไหม
หนูกลัวเป็นพวกปูให้หนูสู้เลย
อ้าว มันลูกเล็กครับ <laughs> ลูกเล็กลูกเล็ก โอเค ไหนได้กี่ตัวเมื่อกี้นะ
ได้สองแล้วพร้อมปูสอง
ได้สองแล้วครับลูกใหญ่ได้สองแล้วนะครับอ้าวไป
<laughs> ลูกเล็กด้วยเหรอ
เออเอาเอาหาไปต่อ
ยิ้ว
นี่ครับเรามาเจอลูกกั้งอีกรูหนึ่งนะครับนี่ครับ ว้าว สองตัวแล้วเราเจอ นี่ครับมันจะมีสองรูนะเนี่ยเทคนิคคือเราหารูอย่างเดียวเลยครับหารูแล้วเราก็แซะเลย น่าจะตัวใหญ่ ไหน ขุดลงลงเอา ที่ไหนแล้ว เดี๋ยวนะครับหาก่อน เอา เอา ไปไหนแล้ว หาไม่เจอนะครับ เอ้าไม่ใช่ โอ้ความจริงอย่างนี้ชัวร์เลยนี่ เอาไหมเอาไหม
ภารกิจเราก็สำเร็จค่ะ
นี่ครับภารกิจเราตอนแรกเราคิดว่าวันนี้เราจะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะแต่ไม่ถึงนะตุนนะครึ่งชั่วโมงนะครับนี่เราได้มา
ครึ่งชั่วโมงก็ดึก
สามลูกนะตุนมันไม่เห็นแล้วนะเราไม่เห็นเราไม่สามารถมองเห็นได้
เพราะอ่ะมืด
อ่าก็คือว่าเราก็ถือว่าสำเร็จนะเทคนิคนะเทคนิคการหาหอย อ่าหอยกัน
มาจะมี
หอยกันมันจะมีรู
สองรูติดกันหนึ่ง
สองรูอยู่ใกล้ๆกันขนาดนี้นะครับอ่าแล้วเราก็เขี่ยเลยตรงกลางเลยมันจะอยู่ตรงนั้นเลย
ใช่
โอเคนะก็ก็คือเป็นทิปทริคเล็กๆน้อยๆนะ
อ่ะ
โอเคฝากผู้สนับสนุนหลักของเราหน่อย
คือน้ำผลไม้ปากคุณตั้มน้ำขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
น้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มอร่อยทุกน้ำขายทุกเมืองกระบี่นะครับโอเคฝากหน่อย
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ
ทางช่อง
ตุลย์พาทั่ว
ครับผมแล้ว อี พี หน้าเราก็ไปกันต่อแน่นอนลุยๆนะเลย
ค่ะ
See you
พี่อยู่ นะคะก็จะเอามาย่างค่ะ
เนี่ยหอยนะที่เราไปหานะหอยอะไรน้องตุนนะ หอยกัน
ใช่
นะเราจะมาย่างนะครับเดี๋ยวเราจะมีน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่
นะแล้วก็เราก็จะมาชิมกัน
ใช่
See you
พี่อยู่ นี่ค่ะก็คือหอยกัน
หอยกันที่เราไปหามาวันนี้นะน้องตุนนะ อ่าน้องตุนชิมไหมอ่ะ
อ่ะ อืม
ฮะ ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวพ่อชิมให้ก็ได้อ่านะนี่นะครับเดี๋ยวเราทำน้ำจิ้ม เราเอามาย่างนะครับอืม
ซี ซีฟู้ด
ว้าวกับซีฟู้ด ว้าว โอเคนะ หนึ่งสอง
พอดีคำ
อืม
หืมเดี๋ยว
อืม มันอร่อยมากๆครับ
มันไหม
อื
หวาน
มัน
เผ็ด เปรี้ยว
เนื้อมันมันมันเยอะเวลามันเคี้ยวมันหนึบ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 
มันนัว
อ่าใช่ครับโอ้โห นะครับไอฝากด้วยนะครับเทคนิคนะ เทคนิคการหาหอยกันนะวันนี้เรามีเวลานิดไปหน่อยนะถ้าเรามีเวลาตัวนี้เราได้เยอะกว่านี้แน่ ตอนแรกเราบอกว่าเวลาหนึ่งชั่วโมงนะแต่ไม่ใช่นะครับเราไม่ถึงสามสิบนาทีนะเราได้สี่ตัวห้าตัวตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง ปล่อยไปแล้วตัวเล็ก ก็ถือว่าโอเคนะน้องตุลนะโอ้โห เดี๋ยววันหลังครับอ่าเทคนิคนะเทคนิคคือยังไงน้องตุลเราดูไง
รูรูสองรู
มันจะมีรูเล็กๆครับสองรูขึ้นอยู่ห่างอยู่ใกล้ๆกันแบบนี้นะครับ
ห่างนิดเดียว
อ่าหอยมันจะอยู่ตรงนั้นเลยโอ้โห
แล้วก็กินน้ำด้วย
เอออร่อยมากๆครับหอยหอยกันอ่า หาหอยกัน ไม่ใช่หาหอยกันนะเออก็ได้เหมือนกัน <laughs> โอเคครับโอ้โห สุดยอดมากๆเมนูนี้
ค่ะ
เซียว
อยู่ ตอนนี้แซ่ตุลย์พาทั่วขายแล้วค่ะตัวละสามร้อยบาททุกขนาดไซส์ค่ะ
ครับผมอุดหนุนกันได้เลย
สวัสดีค่ะ นี่คือน้ำผลไม้ปั่นคุณตั้มค่ะ อร่อยทุกน้ำเลยค่ะ ขายทั่วเมืองกระบี่ค่ะ
คุณคุณชอบเที่ยวหรือเปล่า ชอบทำกับข้าวไหมเอ่ย ถ้าชอบแนะนำเลยติดตามได้เลยช่องตุลย์พาทัวร์ คอนเทนต์ดีๆมีที่นี้แล้วกันเชิญทุกท่านเปิดดูได้เลยจะกินจะเที่ยวเปิดช่องเดียวเลยรีบๆกันเลย รีบเปิดดูช่องตุลย์พาทัวร์ ชาดีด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 า ดีดาดีดาดีดาดีจาชาดีดาดีดาโอ้ คุณคุณชอบเที่ยวหรือเปล่า ชอบทำกับข้าวไหมเอ่ย ถ้าชอบแนะนำเลยติดตามได้เลยช่องตุลย์พาทัวร์ คอนเทนต์ดีๆมีที่นี้แล้วกันเชิญทุกท่านเปิดดูได้เลยจะกินจะเที่ยวเปิดช่องเดียวเลยรีบๆกันเลย รีบเปิดดูช่องตุลย์พาทัวร์ ดียาดีดาดีชา